ที่บริเวณป้ายโอเคเบตง ถนนสุขยาง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นทางเข้าเมืองเบตง นายจรัญ จันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตง และชมรมจักรยานอำเภอเบตง ได้ให้การต้อนรับนักปั่นจักรยานจำนวน 28 คน ที่ได้ปั่นจักรยานจากหน้าด่านพรมแดนไทยพม่า อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา และได้ถึงอำเภอเบตงในวันนี้ ระยะทาง 2,674 กิโลเมตร รวมระยะเวลาในการปั่น 22 วัน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว นายสิงห์คำสุดาจันทร์ประธานชมรมจักรยานอำเภอเวียงป่าเป้า กล่าวว่าการปั่นจักรยานแม่สายเบตงในครั้งนี้ เริ่มจากนายรัฐวุฒิพุทธา ได้ชักชวนกับเพื่อนๆที่ชอบปั่นจักรยาน มาปั่นจักรยานออกกำลังกาย และเดินทางท่องเที่ยว เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองไทย โดยใช้ชื่อทริปว่านายช่างพาทัวร์ โดยออกเดินทางจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา และมีการถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทางผ่านทางช่องทาง YouTube นายช่างพาทัวร์ให้คนไทยในภูมิภาคอื่น และคนทั่วโลกได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อพลังความสามัคคี ความห่วงใย น้ำใจ และความปรารถนาดีต่อกัน ระหว่างเดินทางก่อนมาถึงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
หนักใจอะไรมาก
ตนเองก็ยังวิตกกังวลในเรื่องความปลอดภัยอยู่
ก็เลยสบายใจตรงนี้หน่อย
แต่พอมาถึงก็หายวิตกกังวลเพราะตลอดเส้นทางที่ตนผ่านมา
ก็พอดีมาเห็นระยะทางตามไหลตามทางเนี่ย
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารคอยดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ที่เรา
อันดับแรกนี่ตั้งแต่เป็นเด็กมา